เคยไหมครับ ที่ต้องเจอหน้าคนที่เรารู้สึกไม่ชอบทุกวัน เพื่อนร่วมงานที่ชอบขัดคอ เจ้านายที่จู้จี้ หรือญาติที่ชอบถามเรื่องส่วนตัว แล้วเราจะรับมือยังไงดี ให้ใจเราไม่ขุ่นมัวไปกว่าเดิม เมื่อวานผมเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยครับกำลังนั่งทำงานเพลินๆ พี่ที่ทำงานเดินมา นี่งานเสร็จยังเนี่ย ชักช้าจริง ผมนี่ขึ้นเลย แต่พอนึกถึงคำสอนที่เคยฟังมา เลยสูดหายใจลึกๆ แล้วตอบไปว่า ใกล้เสร็จแล้วครับ มีอะไรให้ช่วยอีกไหม การตอบแบบนี้มันเปลี่ยนสถานการณ์ได้จริง ๆ นะครับ แทนที่พี่เขาจะเหวี่ยงต่อ กลับบอกว่า อืมอืมทำให้ดีนะ ผมเลยคิดว่าจริง ๆ แล้วการที่เราไม่ชอบใครสักคน อาจเป็นเพราะเราไปตัดสินเขาจากความคิดของเราเองก็ได้ ลองมองเขาในมุมใหม่ ลองพยายามเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น ไม่ต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างที่เขาทำ แต่แค่ยอมรับว่าเขาเป็นแบบนั้นเอง การปล่อยวางความคิดลบๆ จะทำให้เราสบายใจขึ้นเยอะเลยครับ สรุปแล้วการอยู่ร่วมกับคนที่คุณไม่ชอบได้ โดยที่ใจคุณยังเป็นกลาง คือการฝึกตัวเองให้เข้าใจ และยอมรับความแตกต่าง มองทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่ตัดสิน และที่สำคัญคือ ไม่ปล่อยให้ความไม่ชอบนั้นมาทำร้ายตัวคุณเองครับ